ครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี่คือบรรยากาศของ ผามออีแดงนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ ยามเช้าวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมา สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ที่มี ทะเลหมอกนะครับนี่วันนี้ก็ มีทะเลหมอกแต่ว่ายังคง จางๆนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวาน ฝนไม่ตกนะครับนี่ วันนี้เราก็ พามาเก็บบรรยากาศ ความเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะครับเนี่ย มีสายลมนะครับ สายลมโชยพัด บรรยากาศของแมกไม้ บรรยากาศของภูเขา ครับ โอ้โหพระอาทิตย์แล้วก็มี ภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ ถือว่าเป็นการได้มารับพลังนะครับ รับพลังสามแผ่นดินนะครับ ที่ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ โอ้โหนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศภูเขาสลับซับซ้อน รับพลังจากแสงพระอาทิตย์ ที่เป็นเหมือนแสงทองนะครับ ส่องออร่า สวยงามมากๆครับคุณผู้ชม 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ เปิดจังหวัด เปิดเมืองนะครับ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันนะครับ ที่ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัด ศรีสะเกษครับ สวัสดีครับ